ได้เลยลูก
บักนัด
บักนัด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  อานานัสอานานัสโอ้ยบักนัด
บักนัด
โอ้ย
บักนัดคือภาษาฝรั่งเศส
รากศัพท์มาจากอีสาน
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมนะคะ เข้าสู่ครอบครัว zufferey family ค่ะ วันนี้นะคะขอบคุณความเมตตาจากพี่ฝนแล้วก็พี่ก้อยมาก ๆ ที่เอ่อพาเด็กๆมาเล่นน้ำมากินอาหาร ตอนนี้เราอยู่กันที่ที่โรงแรมอะไรนะคะพี่ก้อยคะ
อินเตอร์คอนติเนนตัล
ที่พัทยานะคะ ขอบคุณพี่ก้อย ขอบคุณพี่ฝนมาก ๆ ค่ะ ตอนนี้แม่ถ่ายคลิปไปด้วยแล้วก็ต้องมองสองแสบไปด้วยเพราะว่าพี่เอมม่าดีดมากค่ะทุกคน
โอเค
อันนี้ไงลูกกระดาษทิชชู่อยู่นี่
สระว่ายน้ำตรงนี้นะคะ หลังจากที่กินช็อกโกแลตตรงนี้เสร็จก็น่าจะแบบว่าลงน้ำกันค่ะ เอาสองลิงมาปล่อยให้สองสองคุณป้าช่วยเลี้ยง คุณป้าใจดีมากเลยค่ะ อะไรนะคะ เราอยู่ตรงไหนเราอยู่อุ้ยอุ้ยอุ้ยใจเย็นๆลูกใจเย็นๆค่ะใจเย็นๆพี่เอมม่าดีดมากค่ะไปเราไปดูไหมคะ พี่ก้อยจะลงน้ำได้ไหมคะ
เดี๋ยว เดี๋ยวออกทีวีไม่ไหว
She said she doesn't want to be on T V.
อุ้ยอุ้ยอุ้ยทุกคนดูค่ะ คือปล่อยคลิปไปตามธรรมชาตินะคะ ตอนเนี้ยเพราะว่าแม่จะคุยกับท่านผู้ชมก็คือไม่คล่องแล้วค่ะ เด็กๆเขาแบบกรี๊ดกราดมาก เอ็มม่าเอ็มม่าใจเย็นๆลูกใจเย็นๆค่ะมามากลัว
กินขนมเยอะ
กินขนม
กินของหวานไงคะ พี่ฝนยังอยากได้หลานอยู่ไหมคะ เห็นสภาพเนี้ย
อยากได้มาก
ช่วยเลี้ยงสองแสบก่อนค่ะ
จะให้ไมโลแบบมีลูกแล้วไมโลเพิ่งยี่สิบเอ็ด
มาม่า
บอกให้ไมโลแต่งงาน
เหรอคะ
หนึ่งที่หนึ่งที่นอนให้สองคนใช่ไหม
เอ็มม่าจะนอนกับใครคะ
นอนหรือจะเอา
ต้องนอนกับป๊าป๊ากับ
เอ็มม่าจะนอนกับมาม่า
มาม่า
กับเอมม่า
อ๋อเอ็มม่าจะนอนกับมาม่าจะนอนกับเอ็มม่า
ใช่
แล้วแต่ตกลงกันค่ะ พี่น้องตกลงกันแล้วเดี๋ยวมาม่ากับป๊าป๊า
เปิดได้ไม่เป็นไร
เปิดเลย
You can turn on
ตัว ตัวขอบคุณคุณป้ายัง
ก็คือ
อ่ะเรียกด้วยคุณป้าฝนขอบคุณค่ะ อะไรลูกอะไรคะใจเย็นๆลูกใจเย็นๆค่ะ โอ๊ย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 สี่ปีค่ะที่ที่ไม่ได้พาไปเที่ยวสี่ปีที่แบบว่า
อยู่แต่บ้าน
ใช่ค่ะ
กับบ้านย่าบ้าน
ใช่
happy
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วป๊าป๊าอยู่จัดการเลยลูกสาวอยู่
Non, t'as assez des bonbons. Il y a encore plein là-bas.
ของหวานเยอะแล้วค่ะลูก โอเค เดี๋ยวค่อยไปปล่อยพลังในสระเอ็มม่าค่ะเดี๋ยวเก็บพลังไว้ปล่อยในสระมั่งค่ะ
ไม่ถ้าเราเป็นเด็กอะเราก็เป็นแบบนี้ถ้าเราเป็นเด็กอะ
หนูจำ moment ตัวเองไม่ได้แล้วอะ
Et va éteindre l'autre. Qu'est-ce que tu...
เอาตัวไปปิดเลย
Tu veux pas
ตัวไปปิดเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวขอ ขออนุญาตพาสองแสบแบบว่าเปลี่ยนชุดก่อนนะคะ แล้วก็แม่ขออนุญาตแบบเมาท์มอยกับคุณป้าป้าทั้งสอง เจอคุณป้าแล้วก็แบบโหคุยกันสนุกมากเลย คุณป้าทั้งสองแบบใจดีมาก ขอบคุณอีกครั้งนะคะ ขอบคุณค่ะ ตอนนี้นะคะแม่ก็ให้สองแสบเขาใช้เวลากับคุณป้าฝน คุณป้าก้อย แล้วเราสองคนกับพ่อมัดจะกลับสัตหีบค่ะ แต่อย่าเพิ่งตกใจนะคะ เราลืมของฝากให้ป้าฝนกับป้าก้อย เราก็เลยจะกลับไปเอาของฝากอะค่ะ ก็นี่แหละค่ะสองแสบก็สนิทกับคุณป้าทั้งสองแล้ว นางก็แบบโอ้โหดีใจมากค่ะได้เล่นน้ำเมื่อเช้าตอนออกมานี่ก็แบบว่า ลืมนู่นลืมนี่เราก็ลืมทั้งของฝากคุณป้าด้วย ก็เลยจะกลับไปเอานะคะ อากาศวันนี้ค่อนข้างร้อนนะคะ สองแสบได้ลงไปในน้ำก็คือโอ้ยเย็นชื่นใจสบายมีความสุขที่สุดค่ะลืมป๊าป๊ามามาแล้ว <laughs> ลืมป๊าป๊ามามาเรียบร้อยโอเคเดี๋ยวแม่ขอตัวกลับสัตหีบก่อนนะคะ จะไปเอาของเนาะโอเคเดี๋ยวแวะเซเว่นสักนิดนึงค่ะ แม่ต้องไปซื้อแอนตาซินเจลให้พ่อมัดนะคะ ไม่รู้ว่าเซเว่นมีหรือเปล่า แต่ถ้าไม่มีก็มีร้านยาใกล้ๆตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวขอตัวไปซื้อ ไปซื้อยาแก้โรคกระเพาะให้พ่อมัดก่อนนะคะ น่าสงสารมาก เขาบอกว่าโอ้ฉันไม่อยากมา holiday แล้วแบบว่า อาการนี้แบบยื้ออะไรอย่างเงี้ยยื้อนานอยากจะกินเผ็ด อยากจะกินอะไรก็ได้ เขาก็เลยบอกเธอฉันทำยังไงมันจะหาย ก็เดี๋ยวลองแอนตาซินเจลดูก่อนเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตไปซื้อของก่อนนะคะทุกคน ตุ๊กตาของคุณป้าป้าค่ะ ตอนนี้แม่ก็กลับมาถึงโรงแรมแล้วนะคะ
นิ่งๆ
คือแบบสองแสบติดคุณป้ามาก
ว่าฝนจะให้อะไร
มันกลางยังก้อย
ไหนดูสิ
Aïe aïe aïe, ça va, mais bichonné la petite.
มันมันต้องการ
ปูเป้
Oui.
เมื่อกี้
ทำทรง
แม่กับสัตหีบ
ตอนเด็กๆอ่ะป้าฝนทำทำผม
คุณป้าฝนกับคุณป้าก้อยก็จับอาบนงอาบน้ำหลังจากขึ้นจากสระอย่างเงี้ยค่ะ
รัด ทรงตาปู
Tu cherches quoi, Emma?
ทรงตาปู
เอาไหม
ต้องทำแบบนี้เพราะว่าไม่งั้นน่ะมันรั่ว
เอาเอา
เอา
เอาทรงตาปูเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นตาปูไม่ป้าต้องรัดตรงนี้
Non.
ตรงรู้รู้
ป้าฝนซาลอน
ใช่ป้าฝนซาลอน
Mais moi j'ai bien cette couleur.
เหมือนเล่น
ทำทำแล้วหน้าเหมือนปูเลย
มา
โอเคไหม
อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
คลิปอยู่ตรงไหน
เสร็จแล้วโยน
ไปไหนบ้างไม่รู้ลูก
เลย
นั่นไงลูกก็ก็อยู่ตรงเอ็มมาใส่กระเป๋าเลยสิคะลูก
ปูเรียกว่าอะไร
ครับรักครับ
ละครับ
เรียกเหมือนภาษาอังกฤษ
ใช่ค่ะ
เนี่ยทรงละครับ
Le crabe มามา
ตาตาของปู
Le crêpe อะ le le crabe
Le crabe
crabe
ค่ะ
ใช่ค่ะหนูลืมลืมเบอร์
Le
มันอะ crabe ต้องออกมาจากลำคอ crabe เบอร์อย่างเงี้ยใช่พี่เหนื่อยนะพูดฝรั่ง
ปูเลย
แล้วก็อยากถักเปียต่อน่ารักถักเปียต่อเดี๋ยวแป๊บนึงยังไม่เสร็จอัญญาดาแป๊บนึง
เนี่ยแหละตา
ตาปู
ถักเปียต่อ
ปู
Non, tu peux laisser ouvert, Emma.
ทำทรงนี้ทุกวันตอนเด็ก
เดี๋ยวไอ้
ง่ายไงคะมันง่าย
เฉย
ๆ ป้าทำผมป้าทุกวัน
นะคะ
ตอนปสามเนี่ยอยู่หอ
ค่ะ
แล้วเขาจะเอากรีดแบบเจ็บมากแล้วก็
เจ็บมากด้วย
ดุมาก
อัญญาดาอยู่เฉยมันแสงไม่ตรงลูก
ครับเลยครับ
เอ้ยแต่เราไม่มีหนังกระติกแล้วอ่ะ
มีหนูมีค่ะหนูมีมีค่ะ
แต่ภาษาฝรั่งเศสมีไหม
จะต้องทำคลิป
ฮะ
อ๋อต้องทำคลิป
คลิปก่อนอย่าเพิ่ง
เจ้าเจ้านี้จะแบบห่วงคลิปมากกลัวพี่ๆไม่ได้ไม่ได้เห็นค่ะ
ต้องให้เอมม่าสอนสอนภาษาฝรั่งเศสผลไม้เป็น
มื้อเย็นวันนี้นะคะป้าฝนก็จัดหมูกระทะให้แม่แบบไม่สามารถถ่ายบรรยากาศแบบทั้งหมดได้เพราะว่าแบบเมาส์มอยกันแบบสนุกมากค่ะแล้วตอนนี้น้องเอมม่าก็กำลังจะสอนพี่ๆนะคะ
เมลอนล่ะแล้วเมลอนล่ะ
สอนพี่ๆแบบเอ่อสอนภาษาฝรั่งเศสพี่ๆค่ะขอบคุณมากค่ะ
มาตรงนี้
อ๋อถ่ายให้มามาถ่ายตรงไหนคะถ่ายตรงนี้เหรอคะ อันนี้คือผลไม้ล้างปากนะคะ น้องอัญญาดาบอกว่าต้องถ่าย
ไม่รู้
เมลูเมโลเมโลเมโล
อานานัสบักนัด
บักนัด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 อานานัสอานานัสโอ้ยบักนัดบ้านเราโอ้ย
บักนัดคือภาษาฝรั่งเศส
รากศัพท์มาจากอีสาน
ภาษาอีสานคือบักนัด
อานานัส
อานานัส
อานานัสอานานัสโอ้ยบักนัดแล้วเนี่ยส้ม
อร่อยไหมคะแตงโมโอ้เต็มไม้เต็มมือ
โอ้ย
โช
ขึ้นอย่างเหรอวะ
โอ้โหโช
โอ้โหโห
ภาษาญี่ปุ่นทีทีอะไรนะ
มันมอใจ
อะไรนะ
อะไรนะคะ
โอ้โหกูไม่อยู่หรอกภาษาฝรั่งเศสขนาดส้มเรียก
Pastèque
ใช่ค่ะ pastèque ใช่ค่ะ
Pastèque melon orange
แจ็คฟรุต
อานานัส
ไม่มีอ่ะ
ขนุนไม่มี
แจ็คฟรุตไม่มีค่ะ เป็นเป็น
ไม่มี
เป็นผลไม้ที่แบบว่า
ตังโมแตงโม
บักมี่
แต่บอสชื่อมา
บักมี่
No, no watermelon. Uh, pastèque, pastèque.
บัตสเตเกิล
บักสเต็กกัน
บัตสเตเกิล
แล้วแล้วเอ็มม่าชอบอันไหนที่สุด
เย้
หมูภาษาฝรั่งเศส บอกให้อาพูดตาม
Porc อ๋อเบคอน เบคอน
ไหนให้
ป้าไก่ชอบใจ
ตั้งตั้งชื่อหมูกระทะเป็นภาษาฝรั่งเศสให้หน่อยดิหมูกระทะภาษาฝรั่งเศสว่าไง
หมูกระทะภาษาฝรั่งเศสว่ายังไงหมูกระทะ
No no
ก็
Bon, makata minuat.
กระทะ c'est le casserole c'est le กระทะ
C'est pas mou, c'est porc, c'est la casserole de porc. C'est pas.
มันจะพ่อ
กะ casserole de porc
Casserole
Casserole คือกระทะนะคะ
Casserole
โอ้โหพี่พี่ดู อัญญาก็ห่วงมากค่ะ กลัวมาม่าจะไม่ถ่ายคลิป ก็นั่นแหละค่ะ ก่อนจะกินผลไม้ก็มาม่าต้องถ่ายคลิปก่อนนะคะ
The what we call กระทะ
ไม่ต้องให้มันให้เรา
So I don't know what it mean in in French word.
I don't know. We we don't we
We don't have.
We don't have. We,
So we use หมูกระทะ
Grill pork อ่ะ
yeah. No.
เขาก็จะแปลเป็นบาร์บีคิวไงคะถ้าฝรั่งเศส
Barbecue pork
ใช่ค่ะ เขาก็จะเรียกเป็นแบบ Grillade
แล้วเรียก ว่าอะไร
The name
Grillade
for that
Grillade
So everyone in the world can know.
เอ่อ in French.
The หมู กระทะ is really fine. หมูกระทะ
Uh, what we use the I don't
The หมู is pork.
know What when we do in the house? C'est what the
มันจะเป็นเครื่องไฟฟ้าค่ะ แล้วมันก็จะเป็นถาดถาดแบนๆข้างบน
ใช่ใช่
คล้ายๆสุกี้แล้วก็จะมีกระทะ
มีทั้งส่วนแห้งส่วนน้ำ
ใช่ค่ะ
Ils disent quoi? Soupe chinoise ou, ou quelque, quelque chose comme ça.
ถ้าเกิดว่าสุกี้เนี่ยเอ่อเขาจะเรียกว่าเอ่อ chinois fondue chinoise fon fondue ก็คือ Swiss cheese อะค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
แต่ fondue chinoise ก็คือ
แบบจีน
เราก็เรียกเป็นหมูฟองดูไปดิ
หมูฟองดู แต่มันมัน grill ไงคะ
มันไม่มีน้ำ grill ด้วยเพราะฟองดูมันจะจุ่มลงไปในน้ำในในชีส
ฟองดูมันก็คือชาบู
ใช่
เอ็มมาสรุปชื่อหมูกระทะให้ให้คุณลุงกับคุณป้าได้ยังคะลูก
หมูกระทะรู้ไหมคะว่าคืออะไรหมูกระทะ
เวลา
มันแบบนี้
เวลาเอ็มมาเขาไปบอกเพื่อนที่โรงเรียนเขาจะบอกว่าอ๋อเออแม่ของฉันแฟนหรือหมูกระทะเขาก็จะบอกหมูกระทะใช่ค่ะหมูกระทะคืออะไรเขาก็บอกว่า
ใช้คำนี้ไปเลย
อ๋อหมูต้องเอาไปย่างนะ คือเขาจะอธิบายถ้าเพื่อนเพื่อนไม่รู้ว่าไอ้เมนูเนี้ยคืออะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
คราวหน้าไปบ้านป้านะ ที่บ้านป้าแตงโมไม่มีเม็ด
โอ้โห
ลุงกินทุกอย่างไม่มีเม็ด
เหรอคะ
ก็ป้าแกะออก
อ๋อป้าป้าแกะออก
แกะออก
คุณป้าน่ารักคุณลุงก็น่ารักตัวล่ะคะ กินอะไรอีกไหมคะ
ดูทำหน้า
Tu veux du melon?
เอาเมลอนไหมคะ
Tu veux ou pas? Agneta. Agneta. เอาไหม
เกือบถูกต้อง
อ๋อได้เล่นอิ่มแล้ว
อานานัสก็พูดได้เพราะว่ามันเหมือนภาษาอีสาน
ได้เล่นแล้วแล้วก็
บักนัดบักนัด
เก่งมากแข็งแรงมากยังไม่สลบอ่ะ
ถ้าถ้าทุกคนมาจอยอย่างเงี้ยเขาจะรู้
ฮึด
ฮึดสู้ เขาจะมีแรงฮึดสู้ที่จะอยากจะอยู่ แล้วไม่อยากนอนด้วยนะคะ คือถ้าให้เขากลับไปนอนไม่เอา ไม่เอาอย่างเงี้ยค่ะ อยากอยู่กับทุกคนอย่างเงี้ยค่ะ
สองเด็กสองคนนี้ชอบทานผลไม้
ให้กินไปเลยลูกจานหนึ่ง
เอ็มม่าเคยทานเคยทานเนี่ยทุเรียน
โอ้ชอบมาก
โอ้โห
อัญจดาเมื่อวานกินทุเรียนไปสองลูกใช่ไหม
ลูกลูกหนึ่งแล้วก็ลูกครึ่งค่ะ เมื่อคืนนี้นอนไม่ได้ หนูคิดว่าเพราะอาจจะเพราะทุเรียน
มันร้อนกินเยอะไป
ใช่ค่ะ หนูก็เอ่อให้กินน้ำเย็นแล้วก็ยาเขียวเข้าไป
ใช่
ยาเขียวเพราะเขาชอบกินยาเขียว
กินเยอะไป
อุ้ยตายแล้ว
แล้วแสบชอบกินที่เห็นคลิปที่
เคยเห็นแล้วเราก็
องุ่น
เคย
ค่ะ
เห็น
เขาชอบกินยาเขียวหนูก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไร
ว่าเคี้ยวด้วยเหรอ
ยาเขียวตาใบโพธิ์ค่ะ
ใช่ใช่แล้วกินเข้าไป
คือเห็นยาเขียววางอยู่มามะหนูหนูร้อนหนูเขาจะหาเรื่องกินยาปุ๊บเลยอย่างเงี้ย
แปลกมากเด็กคนนี้
หนูก็ยังว่าเอ๊ะทำไมเขาชอบการกินยาเขาชอบกินยาเขียวและยาบ้านเรามันมัน
ขมมาก
มันมันไม่ใช่แบบขนมอย่างเงี้ยค่ะ
จะตาย
เอ็มม่าไปเล่าไปเล่าเรื่องให้เพื่อนฟัง
ดูอีกกินอร่อยอะ
ว่ามาเมืองไทยให้มาทำอะไรเอ็มม่าจะบอกเพื่อนมาทำอะไรที่เมืองไทย
Tes copains d'école. Et puis que tu, tu dois dire ce que tu as aimé à faire en Thaïlande. Qu'est-ce que tu leur dirais de faire? Tes copains. Qu'est-ce que tu dirais sur la Thaïlande?
ตลาดคิด
อืม
Et puis quoi encore? Tu peux dire plein de trucs.
Manger.
Manger.
กิน
Manger quoi?
กิน
La- que la- tu veux leur dire que la nourriture elle est bonne? She said she want uh, said the friend for come uh, see the beach and uh, the food.
อืม
เพราะว่าที่สวิตไม่มีทะเลค่ะ
ไม่มีทะเล บ้านเขาอยู่บนเขาไง
มีแต่
สวิสไม่มีทะเลเลยเหรอ
ทะเลสาบ
ไม่มีไม่มี
ค่ะไม่มีไม่มี
ไม่ อ๋อเขาไม่มีเลยเหรอ
ใช่
เขาอยู่ตรงกลาง
ใช่ค่ะตรงกลางที่แบบเป็นหย่อมนิดเดียวอย่างเงี้ยค่ะ
Thailand you can enjoy
Papa,
Ah.
Ça, et puis le durian, les copains, ils connaissent pas. Hein.
Ils connaissent pas, ouais, bah il faut leur faire connaître.
เพื่อนๆไม่ไม่รู้จักทุเรียนค่ะอยากจะไปเล่าบอกว่าทุเรียน
ค่ะ จะไปเล่าเรื่อง ให้ฟัง
มันเป็นยังไงอย่างเงี้ยค่ะ ลักษณะยังไง
เออ
But it's very difficult to, uh, to describe about the durian because it's very strong taste and very strong smell.
Yeah.
So well, it's very nice uh, to, to, to show her friends about the, yeah, about the durian.
ท่านผู้ว่าการท่องเที่ยวค่ะ
She bring already the
อ่า
the thing you you send with the letter Thai and can show
Oh, yes, yes.
หนังสือป้าฝนเลยที่เอาไปให้คุณครูค่ะ
uh, no right no the same right different.
ที่ป้าฝนเคยส่งหนังสือ
ค่ะหนังสืออ่านกอไก่อะไรพวกผลไม้อะไร
แบบ ใช่ ค่ะ
Everyone that like durian. It depends.
J'ai même écrit mon nom sur le drapeau.
And she write her name on the on the
on on the
on the board.
เว็บบอร์ดไวบอร์ดค่ะ
I had a dream. I had a dream to make a um,
คุณลุงเป็น
ไอไอไอขนมอะไรนะมะมะกะฮอง
อ่าผู้ว่าททท
ผู้ว่าททท
ผู้ว่าทททแล้วแกก็อยากจะ
ไอมะกะฮองคืออะไรนะเหมือน
คือ
เออ yep
มากระหงไงเขารู้
มา
Macaron.
yep durian inside.
Yes
Ah, yeah.
yeah yeah they do it they do it in Thailand. They make มากระหง
ดูเรียนมากะฮงอ่ะเออ
Durian มะกะฮอง
เอ็มะ
ดูเรียนมากระหง
ดูเรียนมากะฮงอ๋
อืมมีค่ะมี
You will like it.
อ
Emma.
Ça, hein.
Des macarons.
ที่ไหนอะคะ
Ouais, oui, sûr.
น่าจะมีอยู่ในกรุงเทพ
น่าจะดาราเทวีมีไหม
ไม่แน่ใจแต่ว่าต้องไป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 ดูว่าเขาน่าจะทำในช่วงที่มีทุเรียนอะ
ดาราเทวีมีหรือเปล่าโรงแรมที่เชียงใหม่
อ๋อ
ทุเรียนออกเนี้ยค่ะ
ไม่แน่ใจ
พี่พี่ฝนเคยชิมแล้วใช่ไหมคะ
ยังไม่เคยยัง
ยัง
อ๋อยังไม่เคย
ไม่เคย
ยัง
ยังไม่เคยโหแต่มัน
แต่ว่าลิ้นจี่อะมี
เอ็มม่าวันนี้สนุกมากไหมคะลูก บอกลีลาวดีวันนี้สนุกไหมคะ
สนุกมากค่ะ
เอ่อคุณป้าคุณลุงพี่ๆใจดีไหมคะ พี่ใจดีเนาะเอ็มม่า happy ไหมคะ
Happy ค่ะ
ขอบคุณคุณป้าผ่านทางคลิปได้ไหมคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆนะคะ
มามา
ก็ฮะ
มาต้องสอบ
ใช่ค่ะสระแป๊บนึงค่ะเดี๋ยวเอ่อ
พ่อมาสาธุค่ะ
มันร้อนไงลูกถ้าเอ็มม่าไม่สระมันก็เหนียว
D'abord, on va regarder si c'est chaud ou pas.
มันมัน ดูมันเหนียวเนี่ย
Tu veux mettre là-haut?
มาม่าก็ต้องแบบว่า
มาจะ
สระเหมือนกันค่ะ เห็นไหม
ไม่เหนียว
เหนียวค่ะลูกมันมันมีแต่เหงื่อ นะ
C'est bon là?
ถ้าเอ็มม่าไม่สระยุงมันก็จะมากัดเอ็มม่าอีกเห็นไหมขาบวมค่ะ ขาบวมแล้วก็เอ่อคันมากเดี๋ยวมันจะติดเชื้อนะคะเหมือนรอบที่กลับไปจากไทยอ่ะรอบที่แล้ว อ่ะ
Bah, c'est chaud là.
รอบที่แล้วก็ต้องไปให้ยาฆ่าเชื้อที่โรงพยาบาลตั้งห้าคืนเพราะว่ายุงกัดแล้วนางก็เกาแล้วก็ติดเชื้อไง คะ
Et tu veux que je mette là-haut?
รอบนี้ก็เลยต้องระวัง นิดนึง
Ah mais je sais pas comment on met là-haut, Agnès.
พอดีเอ่อเอ่อป้าก้อยให้ยาแก้แพ้มานางดีขึ้นมากเลยค่ะ
Je sais pas comment on met là-haut, Agnès, désolé.
จาก ที่ แผลยุงกัดบวมๆค่ะก็คือยุบลงไปเลยแล้วนางก็ไม่คันแล้ว
Faut tirer comment? Comme ça?
แม่ก็คงจะต้องแบบว่า
Bah non.
เอ่อถ้ามีอาการก็ให้กินไว้ save ไว้ก่อนเลยเนาะ ค่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวถ้ายังไงนะคะขอจัดการอาบน้ำให้เจ้าสองแสบก่อนวันนี้จะต้องให้นอนเร็วนิดนึง ค่ะ
Il faut tourner de l'autre côté, c'est tout.
โอเคเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เช้านะคะ
Allez, hop, vas-y.